สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวกระบอกใส่ iPhone กันนะครับหรือพวกเครื่องเล่นทั่วไปใส่ iPod ก็ได้นะครับว่า ก็คือสำหรับคนที่อยากนำ iPod มา ฟังเพลงในห้องน้ำตอนอาบน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ หรือแบบว่าไปเที่ยวที่แบบว่า ต้องเสี่ยงกับการโดนน้ำนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้หน่อยนึงคือตัวกระบอกเนี่ยจริงก็เป็นพลาสติกธรรมดาเนี่ยแหละครับ นะฮะก็เป็นกระบอกพลาสติกธรรมดาแล้วก็ ไม่ได้กันน้ำขนาดเหมือนที่เราเคยทำผ่านๆมานะที่แบบว่าไม่สามารถแบบลงไปในน้ำได้แต่คือแบบว่ากันน้ำกระเซ็นโดนตัวเครื่องอะไรเงี้ยก็คือตรงฝานะฮะ ตรงเนี้ยจะมีขอบซีลยางอยู่น้อยหนึ่งครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีสายนะครับไว้ต่อกับพวกแจ็ค หูฟังทั่วไปนะครับอันนี้นะฮะ แล้วก็ด้านข้างใต้เนี่ยก็จะมีช่องลำโพงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับกด ถ้าใช้กับ iPhone นะก็คือกดเลื่อนเพลงเดินหน้าถอยหลังได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ซึ่งพอทำแล้วเนี่ยก็คือเราใส่เข้าไปเลยครับ ก็คือขั้นแรกเนี่ยเราต้องก็ อาจจะเปิดเพลงที่ชอบก่อนก็ได้ครับ
I know I gave it to you months
เนี่ยนะครับ ก็เลื่อนระดับเสียงให้ได้ตามที่ต้องการก่อนทีนี้อันนี้คือเสียงจาก iPhone นะฮะ
Give me a second, I need to get my
ก็จะประมาณนี้นะ ครับ
My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State.
ซึ่งพอเสียบแจ็คเข้าไปในตัวกระบอกนะครับ
Across the bar, my seat's taken by some sunglasses, asking
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็วางไงก็ได้ครับ
I gave it to you months
จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะฮะ
I know you're trying to
แล้วก็ปิดฝา
but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
to take it back.
ทีนี้พอเราจะ
The bar closes,
หยุดเพลงเลื่อนเพลงก็กดปุ่มนี้นะครับ
falling down.
นะครับ
I'll carry you.
อันนี้คือเลื่อนกลับมานะครับ ก็กด 3 ครั้งปกติเหมือนบนรีโมทที่ใส่หูฟังอะครับ เนี่ยครับ ก็สำหรับใครที่ มี อยากจะเอาตัว iPhone หรือ iPod Touch หรือเครื่องเล่นเพลงอื่นๆนะครับ มาฟังเพลงในห้องน้ำแล้วกลัวจะโดนน้ำเนี่ยก็อันนี้ก็พอจะช่วยได้นะครับ ส่วนเสียง
The Empire State.
ที่ได้เนี่ยก็เอาแค่พอฟังได้ครับ อย่าคิดอะไรมากนะครับ
My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken.